ครับสวัสดีครับให้ดูบรรยากาศตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับก็ขับรถผ่านแถวการะเกดครับอำเภอเชียรใหญ่ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้สะพานการะเกดก็มีการ สร้างนะครับสร้างอีกฝั่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเสร็จหรือยังครับสะพานการะเกด วันนี้แดดดีครับฝนไม่ตกครับ อ่านี่ครับ โอ้เสร็จแล้วครับสะพานการะเกด อ่าเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วครับสวยงามมากครับ สะพานการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ตำบลการะเกด นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับก็ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งแล้วสองฝั่งแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามครับ สะพานการะเกดนะครับอำเภอเชียรใหญ่ ตรงนี้ก็มีจุดกลับรถครับ อ่าครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสะพานการะเกดอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ให้ดูบรรยากาศทั้งสองฝั่งเลยครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสวยงาม ก็รถใช้วิ่งสัญจรผ่านได้แล้วนะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศสะพานการะเกดอีกฝั่งหนึ่งครับ อ่านี่ครับสวยงาม มากครับ ที่อำเภอเชียรใหญ่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช อ่าเรียบร้อยครับ โอเคครับก็ขับรถ พาดูบรรยากาศสะพานการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ